สวัสดีค่ะ ไทยนิยมคามสวยนะคะ แม่สวยสกลนครนะคะ วันนี้นะคะใส่ตุ้มหูใหญ่มากเลยนะคะ เอาบักหลอดมาทำตุ้มหูใหญ่ๆหนักๆนะ วันที่คุณแม่เดินแบบคุณแม่ก็ใส่ตุ้มหูใหญ่อย่างนี้แหละค่ะจนจนเก็บหูหมดเลยนะ แต่ว่าก็อยากโชว์ซอฟต์พาวเวอร์ของของผ้าคามเนาะ เอาบักหลอดมาใส่ตุ้มหูยาวตรงเตงเลยนะคะ วันนี้นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณแล้วก็กราบขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ของที่ท่าน เอฟ ไว้ตั้งแต่วันที่สิบห้านะคะ ทุกท่านทุกคนเลย คุณแม่เพิ่งได้ส่งวันนี้ทั้งหมด ส่งวันนี้ทั้งหมดค่ะ เพราะว่า คุณแม่มีงานแห่ปราสาทผึ้งตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ค่ะ ก็แบ่งปันเวลามาจัดบ้างบางทีก็จัดส่งไม่ไม่ทันบ้างนะ ก็มีหลายท่านต้องกราบขออภัยท่านมากๆเลยนะ ของทุกท่านที่โอนเงินวันที่สิบห้านะเพิ่งส่งวันนี้นะคะหกเจ้านะ แล้ว บุญแห่ปราสาทผึ้งก็เพิ่งเสร็จไปเมื่อวานนี้นะคะ ใส่บาตรออกพรรษานะ แล้วก็คุณแม่ก็ลงคลิปนะ ปราสาทผึ้งที่อลังการสวยที่สุดนะ เป็นงานประจำปีต้องกราบขออภัยท่านอีกรอบหนึ่งนะคะ เสร็จงานแห่ปราสาทผึ้งแล้ว เราก็มีงานที่เราเคยทำร่วมกันกับ เอฟ ซี สายบุญนะคะ คือบุญกฐินเก้าวัดนั่นเองนะ ปีกายนี้ว่าจะลงเก้าวัด แต่ก็ไปได้สิบสองวัดนะ ปีนี้เราก็ไปเยอะกว่าสิบสองวัด แต่ว่าวัดอื่นๆนะเราไม่ได้เอาต้นไปนะ เราก็ไปตามกำลังศรัทธาเราเช่น รู้ว่าวัด ศรีบุญเมืองอย่างเงี้ยมีบุญกฐินคุณแม่ก็ไป แต่ก็ใช้เงินส่วนตัวห้าร้อย หนึ่งพันแล้วแต่ศรัทธานะ แต่ว่าวัดที่เราจะไปเก้าวัดเนี่ย เราจะเอาเงินสายบุญที่ เอฟ ซี ส่งมา แล้วก็สายบุญสกลนคร คนละนิดคนละหน่อยแล้วแต่ศรัทธานะคะปีนี้ เราก็มารวมกันนะคะ ซึ่งพรุ่งนี้วันที่สิบเก้า เป็นต้นแรกนะ วันนี้คุณแม่เพิ่งนั่งจัดเสร็จเนาะว่าบุญกฐินเก้าวัดปีนี้ อันนี้ไม่นับกับวัดที่เราไม่ได้เอาต้นไปนะ เช่นวัดชลบุรีเราก็โอนเงินไป วัดแก้งแสงอรุณเราก็โอนเงินไป วัดพระธาตุเชิงชุม โอนเงินไปก็คือใช้เงินส่วนตัวของคุณแม่โอนไปนะ แต่คุณแม่กำลังจะแกล้งวัดเก้าวัดนะ ที่เราจะไปเริ่มสตาร์ทพรุ่งนี้เลยนะ พอบุญแห่เขาเรียกว่าแห่ปราสาทผึ้ง ออกพรรษาเสร็จนะ สกลนครก็ มีบุญกฐินเลยนะ ตึบตับตึบตับชนกันมากนะ สำหรับสายงานคุณแม่ก็จะเป็นวัดที่เก้าก็คือ วันที่สิบสามเดือนพฤศจิกายนนะคะ วัดที่หนึ่งคือพรุ่งนี้เลยสตาร์ทวันแรกเลยนะ แล้วคุณแม่ก็พาทีมงานไปนะ คือหนึ่งวัดสีชมพูเป็นพระองค์ใหญ่ๆนะ ซึ่งมีพระครูกิตินะ เป็นเจ้าอาวาสเป็นวัดที่ อยู่ใจกลางเมืองแต่ว่าเคร่งนะในการปฏิบัตินะ วัดสีชมพูนะวันที่สิบเก้า คือพรุ่งนี้เช้าเลยนะ วัดที่หนึ่งนะ วัดที่สองคือวัด บ้านกกอกนะ บ้านกกอกไม่ใช่กกอกอำเภอเต่างอยนะคะ กกอกบ้านกกอกนาอ้อยนี่ค่ะ วัดบ้านกกอกก็คือบ้านกกอก ทางไปนครพนมทางนี้ค่ะออกจากเมืองไปประมาณ สิบโลค่ะ สิบโลไม่ใช่ไปทางเต่างอยนะคะ ไปทางนู้นทางมุกดาหารไม่ใช่นะคะ บ้านที่น้องชมพู่เสียไม่ใช่นะคะแล้วก็กกอกแต่คนละกกอกนะคะ วัดบ้านกกอกวัดหลวง หลวงพ่อทองสุข ไปวันที่ยี่สิบค่ะ แล้วก็ชนกันกับวัดหลวงปู่ลีซึ่งวัดสองวัดนี่ท่านเป็น เราเป็นอุปถากที่ไปช่วยท่านทุกปีเป็นวัดที่เคร่งในการปฏิบัติแล้วก็เงินทุกบาททุกสตางค์เอาไปสร้างบุญนะไปสร้างพระธาตุนะพระธาตุเก้ายอดนะ ก็ชนกันสองวัดเลยคุณแม่ต้องวิ่งไปวัดกกอกแล้วก็วิ่งไปวัดสอนประชาราม ในวันเดียวกันแล้ววันนั้นมีสามงานด้วยนะงานแต่งของลูกเพื่อนนะ วัดงานแต่งลูกเพื่อนสู่ขอตอนเช้าแต่งตอนเย็นคุณแม่ก็ตัดงานสู่ขอตัดออกค่ะ ไปงานไปงานบุญกฐินเพื่อว่าสาย เอฟ ซี ของเราเพราะว่าเรารับปาก เอฟ ซี แล้วเราตัดงาน งานมั่นงานแต่งของลูกเพื่อนออกเลยนะ แล้วเพื่อนค่อยไปไปไปช่วยเพื่อนตอนเย็นนะ คือวัดบ้านกกอกวัดที่สองค่ะ วัดที่สามคือวัดสอนประชารามวัด วัดพระธาตุเก้ายอดนะมีปู่พญานาคโอ้สวยมากแล้วก็ท่านเป็นหลวงปู่ลีที่ เป็นพระที่สร้างนะเป็น เงินทุกบาททุกสตางค์ท่านจะเอาไปสร้างนะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านมาเยอะ แต่ว่าลูกศิษย์ลูกหาของท่านเนี่ย มาต้นหนึ่งก็จะเป็นล้านเลยแต่ว่าของแม่สวยเนี่ยก็ไปตามกำลังศรัทธาได้สองพันสามพันก็แล้วแต่ศรัทธานะ ท่านเป็นหลวงปู่ที่ อุปถากเป็นผู้ใจดีนะต้องไปสมทบท่านถึงจะน้อยด้วย ปัจจัยแต่เรามากด้วยความจริงใจเราก็ไปร่วมกับท่านนะคะสมทบ คือวัดที่สามวัดที่สี่ค่ะ วัดโคกสว่างเราเคยไปทุกปีนู้นค่ะโคกสว่างออกไปทางนครพนมนะ เลยสระบัวมอเกษตรไปนะ เป็นบ้านของช่างยุนะช่างยุที่ตัดผ้านะคะ ท่านได้จะร่วมต่อยอดแล้วคุณแม่จะอ่านรายนามผู้ที่ร่วมทำบุญให้ฟังนะคะ วัดบ้านโคกสว่างนะเป็นวัดที่สี่ค่ะ วันที่ยี่สิบสามค่ะต่อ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 กันเลยนะ คุณแม่ก็จะ ขออนุญาต ทำบุญกฐินนะ ยกผ้าก็ยกปุ๊บรีบจัดปุ๊บยกปุ๊บรีบจัดปุ๊บคือโอนเร็วจัดเร็วนะคะวันนี้หลังจากคุณแม่บอกบุญแล้วคุณแม่ก็จะยกสิ้น ดักแด้ผืนละสามร้อยแปดสิบที่ยังมีอยู่สวยมากให้ท่านได้เอฟกันนะหลังจากคลิปนี้นะคะขออนุญาตคลิปนี้ก่อนนะ วัดที่ห้าวัดบ้านนาอ้อยค่ะ วัดบ้านนาอ้อยเป็นวัดหลวงปู่เอก ที่มีพระตั้งสูงๆนะทางไปทางไปนครพนมทางนู้นค่ะ อันนี้เป็นวัดใหญ่เป็นวัดหลวงปู่เอกนะที่เป็นพระที่พระวัดที่คุณแม่ไปเป็นวัดที่สร้างนะ สร้างเป็นวัดที่สร้างสร้างบุญสร้าง เงินได้ทุกบาททุกสตางค์ไปสร้างบุญนะคุณแม่ก็ร่วมไปสมทบกับท่านนะ วัดที่หก เป็นวัดหลวงตาพจน์ซึ่งชนกัน อาจจะไป วัดหลวงตาพจน์ตอนเช้า แล้วมาวัดนาอ้อยตอนเย็น หรือว่าจะไปวัดหลวงตาพจน์ตอนเย็นกลับมาวัด นาอ้อยตอนเช้าเพราะมันชนกันไง <coughs> ไงคะ วันที่ยี่สิบเจ็ดชนกันสองวัดก็ต้องไปทั้งสองวัด วันที่ยี่สิบชนกันสองวัดก็ต้องไปทั้งสองวัดเอาต้นไปด้วยนะฮะ เป็นวัดที่หกนะฮะเป็นวัดหลวงตาพจน์ วัดวิเศษพุทธอุทยานนู้นขึ้นไปทางเต่างอยพุ่น เลยภูเขาที่น้องชมพู่ขึ้นเขาไปเสียชีวิตสมัยก่อนนู่นแหละค่ะแต่ว่าคนละวัดกันนี่วัดหลวงตาพจน์นะ วัดหลวงตาพจน์อยู่ในเขาเรียกว่า อุทยาน ภูผายนนะ อุทยานภูผายนนะวัดหลวงตาพจน์วัดที่หกค่ะ วัดที่เจ็ดวัดสะพานคำ เป็นวัดที่วัดน้อยแต่ขาดทุนทรัพย์นะแต่เป็นวัดเผาผู้คนยากไร้ เผาผู้คนยากไร้นะที่ ไม่ร่ำรวยเนาะ ก็ท่านก็ทำให้นะคือวัดสะพานคำนะ เทศบาลนำนำนำ เจ้าภาพแต่แม่นะไปสมทบกับท่านนะเป็นวัดที่เจ็ดนะ วัดที่แปดวัดโพชัยวัดพระครูสมหมาย วัดพระครูสมหมายวัดโพชัยนะ ท่านก็เป็นพระที่ปฏิบัตินะ วัด โพชัยนะ วันที่เก้าค่ะวันที่เก้าวัดโพชัยนะ แล้วก็ วัดพระธาตุดูม วัดพระธาตุดูมก็อยู่ออกไปทางนู้นนอกเมืองไปทางนู้นเป็นพระธาตุเก่าแก่นะเป็นพระธาตุเก่าแก่ซึ่งเอา อิฐเขาเรียกว่าศิลาแรงมาทำนะแล้วคุณแม่ถ่ายคลิปให้ดู ไปทุกวัดคุณแม่จะลงคลิปให้ท่านดูทุกวัดทั้งเก้าวัดเลยนะ วัดวันที่สิบสามค่ะก็จบเลยนะแต่ส่วนวัดพระธาตุเชิงชุมนะคุณแม่ใช้เงินส่วนตัวลงไปที่วัดพระธาตุแล้วหนึ่งพันแล้วก็ อันนี้เราไม่ได้แบ่งเงินจากต้นนะคะเราก็จะ รวมกันไปแห่กฐินเพราะว่าเป็นเป็นเป็นกฐินเขาเรียกว่า กฐินอะไรกฐินกฐินพระราชทานเนาะ เราก็ใช้เงินส่วนตัวไปร่วมสมทบไม่ได้เอาเงินส่วนเก้าวัดนี้นะ เก้าวัดนี้นะคะ เอฟ ซี ท่านใดอยากร่วมต่อยอดกอดบุญนะ ร่วมต่อยอดกอดบุญกฐินเก้าวัด ก็สามารถที่จะโอนได้เพราะว่าคืนนี้คุณแม่ก็จะแยกแบ่งเงินแล้วนะคะว่า เอฟ ซี โอนมาสายบุญสกลนครรวมกัน ในยอดเงินเท่าไหร่แบ่งเก้าวัดได้เท่าไหร่นะ ค่ะเราก็เป็นจุดยืนไว้ คนต่อยอดก็สุดแท้แต่จะต่อยอดที่วัดเพิ่มเติมนะแต่เราจะต้องมีเงินยืนไว้วัดละตามที่ เอฟ ซี โอนมานะคะ ต่อไปคุณแม่สวยขออนุญาตนะอ่านรายนาม อ่านรายนามผู้ที่ ร่วมนะ ทำบุญกฐินเก้าวัดนี้นะ หรือท่านใดอยากร่วมทำบุญนะคะคุณแม่ก็ยังรับอยู่นะคะ รับไปจนถึงนู่นเลยค่ะแต่ถ้าจะให้ดีก็โอนคืนนี้จะได้ร่วมยอดนะจะได้รวมยอดและจะได้แบ่งเป็น เป็นเก้าวัดว่าเราจะได้ยอดเท่าไหร่คุณแม่ก็เตรียมร่มแล้วเตรียมร่มเสียบเงินนะเตรียมร่มไว้แล้วค่ะ สองร่มก็พอค่ะ ค่ะ ถ้าได้วัดละห้าพันก็จะ โอเคอยู่ค่ะแต่ว่าไม่เป็นไรตามกำลังศรัทธาได้เท่าไหร่ก็เป็นสาธุบุญหมดเลยนะตอนแรกว่าจะไม่ทำแต่ว่าเคยทำก็ต้องทำตามกำลังศรัทธาเรานะขออนุญาตอ่านรายนามผู้ที่ร่วมทำบุญมานะคะ คุณแม่หลังนะคะท่านโอนเงินไว้ตั้งแต่หลายนานแล้วล่ะตอนนี้เงินเหลือ ห้าพัน นะคะคุณแม่เอาออกมาหมดเลย ห้าพัน บาทนะคะเอาออกมาหมดแล้วนะคะ ของคุณแม่ศรีสมรท่านก็โอนมาตั้งแต่ก่อนนู้นค่ะตั้งแต่เข้าพรรษานะ ท่านโอนมาแล้วก็ตอนนี้เงินท่านเหลืออยู่ สองพัน ก็มารวมในบุญกฐินเก้าวัดนี้นะคะ แม่หลังหนึ่งสี่สองนะ เอฟ ซี หนึ่งสี่สองนะ ห้าพัน บาทค่ะ คุณแม่ศรีสมร เอฟ ซี หนึ่งสี่หกนะคะเป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพทั้งสองท่าน หลายๆท่านก็เคารพทั้งหมดเลยท่านดูแลเราแล้วก็ เป็นจุดยืนให้กับ เอฟ ซี สายบุญในช่องไลฟ์สดของคุณแม่เสมอมา แล้วก็เงินเหลือที่ตั้งโรงทานนะคะ วันก่อนหลวงปู่ศิลามาสกลนครคุณแม่ได้ตั้งโรงทานน้ำร้อยโหลแล้วก็ โรงทานผัดหมี่แล้วก็โรงทานข้าวข้าวเหนียวหมูยอนะแต่เงินเหลืออยู่พันแปดนะคุณแม่ก็ยกมาใส่บุญกฐินเลยนะ หนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะ แล้วก็แม่สวยกับพ่อหนุ่มไทยนิยมคามสวย เก้าพัน บาทนะวัดละพันวัดละพันนะ อ่าบุญกฐินที่เราไม่ได้รวมก็ต่างหากนะคะคุณแม่ก็ไปไปทุกวัด ถ้ามีใครเชิญมาจัดเวลาไปได้ก็ไปไปไม่ได้ก็โอนนะเพราะคุณแม่ชอบทำบุญนะแบบ เงินไม่ไม่เป็นคนรวยนะคะเงิน เงินไม่เยอะนะแต่ ไม่รู้ยังไงอยากทำบุญนะใครบอกอะไรมาคุณแม่ก็จะร่วมทำบุญตลอดเลยนะ แม่สวยบริจาคไป เก้าพัน บาทเก้าวัดวัดละพันนะ เอฟ ซี ค่ะ เอฟ ซี เอ สองหนึ่งสองค่ะคุณปูนะคะ หนึ่งพัน บาทค่ะ พี่อุ๋ยแอโรบิกเช้านะ สามพัน บาทค่ะ ช่างยุนะคะช่างยุช่างยุนะคะเป็นช่างประจำร้านแม่สวยเก้าร้อยบาทนะ วัดละหนึ่งร้อยบาทนะ ช่างวาลีเก้าร้อยบาทนะ ช่างสมหมายเก้าร้อยบาทค่ะ น้องหยินนะน้องหยินลูกสาวแม่สวยอยู่กรุงเทพ โอนเงินมา หนึ่งพันแปดร้อย วัดละสองร้อยบาทนะ แล้วก็ เอฟ ซี นะคะคุณแม่นิยมนะ คุณแม่นิยม เอฟ ซี เอ สามห้าเก้า หนึ่งพัน บาทค่ะ คู่แหลมบาสลบเก้าร้อยบาทค่ะ พี่ตุ๋ยวัดศรีสุมังสามร้อยบาทค่ะ พี่จุ๊บนะ พี่จุ๊บ สองร้อยบาทค่ะ พี่ดิ่งบาสลบ หนึ่งร้อยบาทค่ะ คุณแม่สุดสงวนแม่ดีเด่นนะคะห้าร้อยบาทค่ะ แล้วก็ เอฟ ซี รหัสเจ็ดเจ็ดศูนย์สามรจนา สองพัน บาทค่ะ ลานพระมยุรี คุณมยุรีคนสวยเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท เอฟ ซี รหัส เอ สามศูนย์หนึ่ง เต็มวัน ห้าร้อยบาทค่ะ ตอนนี้คุณแม่รวบรวมปัจจัยนะ ก็ได้เงินมา สามพัน สามพัน เอ้ย สามหมื่น เอ้ย ไม่ใช่ คุณแม่รวมปัจจัยได้ สองพัน สองพันเก้าร้อย เดี๋ยวนะคะ สองหมื่น สองหมื่นเก้าพันสามร้อย บวกกับลูกโอนมาใหม่ก็คือลูกรจนา สองพัน แล้วก็บวกคุณมายุรี เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็บวก เอฟ ซี เอ สามศูนย์หนึ่ง เต็มวัน บวก ห้าร้อย ได้เงิน สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทหารเก้าวัด ตอนนี้เราได้เงินอยู่ที่ วัดละ สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท วัดละนะคะ วัดละ สามพัน สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท แต่ละวัดนะ ได้วัดละ สามพันหกร้อยสี่สิบสี่ บาท มี เอฟ ซี ท่านใดจะต่อยอดกอดบุญ ก็เรียนเชิญนะคะ คุณแม่จะได้แบ่งนะ ตั้งเป้าไว้วัดละ ห้าพัน ขึ้นไป แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เราทำตามกำลังศรัทธาของเรานะ เพราะว่าช่วงนี้เศรษฐกิจแย่นะเศรษฐกิจไม่ดี แต่เราฝากบุญ ต่อยอดกอดบุญนะ ไปวัดคุณแม่ก็ส่วนมากก็ เก้าพัน ก็ บางวัด หลวงพ่อท่านก็บอกว่าแม่สวย เออ ต่อยอดไหม ก็ต่อนะคะ ก็แต่ว่าคุณแม่ลงไปไว้แล้วล่ะ เก้าพัน วันนี้บอกมา บอกบุญกับ เอฟ ซี สายบุญนะคะ ขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ท่านที่โอนเงินทำบุญ หรือท่านได้ได้รับข่าวนี้ไม่ได้โอนสาธุ ท่านก็มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะ ไม่เจ็บไม่จนนะ ขอให้ท่านจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง ไปทางไหนก็แคล้วคลาดภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง มีอายุยืนยาว ได้สร้างบุญร่วมกันต่อไปนะ วันนี้แม่สวยเชื่อเนาะ คุณแม่ทำบุญกฐินร่วมกับ เอฟ ซี มา สามปีสี่ปีแล้วนะคะ ท่านก็เมตตาโอนเงินมาร่วมบุญตลอดนะ น้อยมาก น้อยมาก เยอะมาก แล้วแต่กำลังศรัทธา หนึ่งร้อยบาท สองร้อยบาท ห้าสิบบาท คุณแม่เป็นสะพานบุญให้ทุกท่านนะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ทุกท่านนะ เป็นผู้มีจิตใจที่เมตตานะ เมตตาสร้างบุญนะ สร้างเยอะนะ แล้วแม่สวยก็เงินไม่เยอะนะ แต่ใจใจจะเยอะเต็มร้อย ไม่ว่าอะไรคุณแม่ก็จะเต็มที่นะ ถ้าทำอะไรแล้วเต็มที่ทำด้วยใจนะ เงินทุกบาททุกสตางค์ท่านมั่นใจเลยนะ ไม่มีทางที่จะเอาไปทำอย่างอื่นนะ ไม่มีทางที่จะเก็บ มาเป็นใช้ส่วนตัวมีแต่ให้เพิ่มนะ มีแต่ให้เพิ่มมีแต่ต่อยอดกอดบุญเพิ่ม ขอให้ท่านมั่นใจและสบายใจ ที่แม่สวยเป็นสะพานบุญให้กับท่านนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะบอกบุญนะ ขอให้ท่านร่างกายแข็งแรงนะ คลิปต่อไปก็จะเป็นขายพระสิ้นนะคะตอนนี้ ค่ะคลิปนี้บอกบุญนะ บอกบุญกฐินเก้าวัดค่ะ ท่านสนใจที่จะต่อยอดก็ บอกแล้วก็ส่งมาในไลน์ได้คุณแม่จะได้ต่อรายชื่อจะได้รวบรวมเงินแบ่งนะแบ่งต้นกฐินค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณสายบุญนะคะสวัสดีค่ะ